สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Men Garage นะครับ วันนี้จะพามาชมรถใหม่ในช่องนะครับผมเอามาทำให้ทุกๆคนดูนะครับ เป็น Serpico 150 นะครับ Serpico SS นะครับผม คันนี้ได้มาในราคา 25,000 บาทนะครับผม นี่ให้ดูโดยรอบนะครับ อันนี้หน้าไมค์ขึ้นครบนะครับ ยกเว้นตรงนี้ ยกเว้นตรงนี้ที่เดียวเลยเดี๋ยวให้ขึ้นค้าง ไฟอันนี้ครบนะครับ อันนี้ก็ขึ้น อันนี้ใช้ได้ปกติครับผม นี่ที่อยากให้ดูนะครับผม เป็นเสื้อสูบ 1855 นะครับ อันนี้ไม่รู้ว่าปอกมาหรือยังนะครับ แต่ ดูสภาพรถแล้วมันเหมือนรถเดิมเลย ไม่รู้ว่าปอกมาหรือยัง อันนี้ต้องแกะดูนะครับ แล้วก็คาบูไม่รู้อะไรครับ ไม่รู้แท้ไหมนะครับ ตัวนี้เป็นเซอร์ไม่รู้กล่องเล็กหรือกล่องใหญ่นะครับผมก็จะเปลี่ยนเป็นไฟแดชเหมือนเดิมนะครับ เป็นชุดไฟแดชนี่ได้หม้อน้ำปีเนียมมาด้วย สวยๆครับ ถือว่าอันนี้ก็ได้คุ้มนะครับ เป็นเล่มโอนนะครับ ภาษีเต็มนะครับ นี่ ภาษี64นะครับผม อันนี้คือผมจะระเบิดทั้งคันนะครับผม วันนี้ระเบิดให้ชมนะครับ ใครอยากได้ชิ้นไหนก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับผม ขายทุกชิ้นนะครับผม แต่จะเก็บไว้แค่เครื่องนะครับ โครงแล้วก็ถังน้ำมัน ชุดสีก็ว่าจะเบิกนะครับ ดูดิ ชุดหลังเต็มๆเลย ดูล้อยางเหลือๆครับ ยางเหลือๆหน้าหลังนะครับ ดูเหลือๆหน้าหลัง สวิงอาร์ม เนียบๆท่อนะครับ ท่อก็เนียบๆรถเต็มนะครับ เต็มๆเลยครับ คือเดิมทั้งหมดนะครับ นี่ครับ สภาพคร่าวๆก็ประมาณนี้ เดี๋ยวไปชมตอนรื้อกันเลยนะครับผม สภาพเครื่องก็ดูดีครับ อันนี้เพิ่งสังเกตนะครับ เป็นลีด V-Force 3 ไม่รู้แท้ไหม ไม่น่าแท้นะครับ ภาพเครื่องโอเคถือว่าโอเคเลยนะครับ เหลือแค่ชุบโครงนะครับผม เดี๋ยวไปดู รื้อกันต่อครับผม ครับเรียบร้อยนะครับ คือตอนรื้อเสร็จช่วงตรงนี้แดดมันส่องเข้ามามากเลยไม่ได้ถ่ายต่อนะครับ อันนี้คือของที่เราไม่เอานะครับ เราจะขายนะครับ ก็คืออยู่ฝั่งนี้ทั้งหมดนะครับ อยู่ฝั่งนี้ทั้งหมดครับผม พวกนี้คือกะว่าจะเบิกใหม่นะครับ คือผมจะทำรถเบาอ่ะพวกชุดท้ายชุดล้อโช้คหน้า ก็เลยจะไม่เก็บไว้สักอันนะครับนี่ อันนี้แฮนด์ก็ว่าจะใส่ ZX นะครับก็จะเบิกใหม่ หน้าไมค์ก็ ไม่รู้ว่าจะใส่ไหมนะครับ เพราะว่าทำรถเบา ไว้หน้า ชุดนี้ก็ ครบนะครับ อันนี้คือที่เราจะเอานะครับ เราจะเอาก็มี อันนี้กล่องนี้คือลังนี้คือชุดเครื่องนะครับ อันนี้โครง อันนี้ชุดสีมันยังดีอยู่ ก็เลยเก็บไว้ชิ้นหนึ่ง อันนี้ก็เอานะครับ แล้วก็มีถังน้ำมันชุดไฟแล้วก็ไฟท้าย นี่ครับ รถราคา 25,000 ที่เห็นเป็นคันจะเอาแค่นี้นะ นี่อันนี้ลูกสูบนะครับที่ผมรื้อออกมา คือมันเป็นรอยนะครับ ก็ว่าจะคว้านใหม่ เสื้อก็ตีปอกมาเรียบร้อยนะครับ ไม่ใช่เสื้อเดิมนะครับผม แตก แต่วะ ครับก็ประมาณนี้นะครับผมยังไงก็ฝากติดตามชม step ต่อไปนะครับผมเราก็จะมาประกอบพวกนี้กันนะครับ ทำเป็นรถเบานะครับผมพวกนี้ก็ รื้อขายทั้งหมดนะครับผม ครับยังไงก็ฝากกดติดตามรับชมด้วยนะครับผมขอบคุณครับบ๊ายบาย